หกนะครับ เริ่มแล้วระหว่างเขียวเจ้า Bang Or ของโกตินะครับ
เจ้า Bang Or
ครับ
ไปไป
ขุนศึกแดนใต้นะครับ
คุณศึกแดนใต้ โอ้
โอ้ยคุณเลย
เฮ้ย
เบาๆกันนะครับ
คุณที่วัดอ่ะกูกูชอบคนที่วัดอ่ะ ให้เขาไปวัดกูไม่ว่าอะไรหรอกคุณ
บังถ่ายแล้วแต่เดี๋ยว
ตรงๆหน่อยตรงๆหน่อยตรงๆหน่อย บังบังไอ้หลวงหลวงจับบอลก่อน
ติดตัวติดตัวติดตัวกลางกลางกลางว่างแล้วเนี่ย
กลางหายกลางหายกลางหาย
เบอร์สิบไหนทักไอ้วัดเบอร์สิบเบอร์เฮ้ย ยิง ชิดไว้
ประคองบอลประคองบอลอย่าอย่าอย่าผลักอย่าผลักอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ระวังระวังอย่าเฝ้าอย่าโทษอย่าโทษ พ่อพ่อเดี๋ยวเขาบุกมาเองเดี๋ยวเขาบุกมาเองไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวเขาบุกมาเอง
พอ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 
โอ้โอ้โอ้
เจ็บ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 
ขอโทษขอโบยหน่อย
เฮ้ยอะไรไอ้คุณเลย
โอ้ แดงเลยเหรอ โอ้นี่ขนาดรู้จักกันนะเนี่ย เติมช่วยบิ๊กหน่อยช่วยช่วยไม่หน่อย เอาบอลหน่อยเอาบอลหน่อย เอาบอลหน่อยเอาบอลหน่อย หลังหายหลังหาย ลงมาหน่อยลงมาหน่อย
น้ำเงิน
ไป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 ฟังนกหวีดฟังนกหวีดพ่อ โอ้ประตูวิเฟิร์นดีกว่า
ดูเกมเขียวด้วยว่าขาแดงกับไอ้เนี่ยแดงกับเขียวถ้าโดนเขียวไม่เสมอศูนย์ศูนย์อ่ะสกอร์มาเท่ากันต้องมายิงลูกโทษหรือเปล่าเอาที่สองหรือเปล่า แดงมันเสมอ อ๋อแดงมันแพ้นี่แดงมันแพ้น้ำเงินมาใช่ไหม อ๋อถ้าแดงแพ้น้ำเงินมาแสดงว่า
เสมอ
ถ้าเขียวเสมอปั๊บเขียวที่สองเลย
เสมอ
เสมอหรือแพ้
เสมอมา เสมอน้ำเงินหนึ่งหนึ่งนะ เสมอน้ำเงินหนึ่งหนึ่งผมอ่ะ น่าจะจุดโทษมั้ง ไม่มีเสมออีกอุ้ยไม่นะพี่ เข้าไปแล้ว
ไอ้นี่ยิงเขียวอีก เดี๋ยวไอ้นี่แดนใต้ยิงเขียวอีก
ไม่ไม่อย่าเพิ่งเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวสกอร์ไปก่อน
ไม่เข้าหรอก
เนี่ย ประคองพอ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 สวยไป กาจังหวะจิ้มเอาสวยครับสวยครับสวย ประคองพอพี่ประคองพอประคองพอ
น้ำเงินน้ำเงิน เป็นตัวเป็นตัวมาเร็วออกแล้วครับออกเลยมามา
เฮ้ยโก้มันไป
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เดินหน่อยเดินหน่อย
ไปการเล่นการเล่นการเล่น โอ้ย ไม่เอาเสา ระวังพี่โวระวัง
ถ้าเสมอได้หาหนึ่งสองแล้วใช่ป่ะ
ระวังครับระวังระวัง ระวังระวังเจ็บระวังเจ็บพอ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  เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม ระวังครับระวังระวังระวัง
เล่นไปครับได้เปรียบเล่นต่อเล่นก่อน
หลังเข้าหลังเข้า ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย ตามน้องหน่อยตามน้องหน่อยช่วยน้องหน่อยครับ ช่วยน้องหน่อย
ไม่ตีไม่ปั่นเลย เกมเมื่อกี้ปั่นเดือดไม่ปั่นต่อเลยตีไม่เอาแล้ว
ลงหน่อยกลางหายกลางหายพี่โบพี่โบกลางหายพี่
จะหลอกลุงลุงแก่
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นการเล่นฟิลการเล่นซ้ายขวาซ้ายขวา สวยพี่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มามาลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียวเองเอาได้เอาได้ ลูกเดียวลูกเดียวเหลือตั้งเยอะ
เหลืองเหลืองหกนาทีที่ มึงจะหมดเลยแล้วเนี่ยนี่ไง
พี่ท็อปมีพี่ท็อปมีซ้ายพี่ หลังหายหลังหาย
สองลูกแล้วเฮ้ยเสีย
ตายตายตาย
อ่า ฝั่ง
เออ
ตัวยืนหน้าเลย
เออ
ยืนหน้าเลย
เออเนาะ